จากกรณีมีการนำเสนอข่าวน้องเตยถูกพ่อทิ้งให้อยู่กับยายตาบอดตั้งแต่เกิดไม่เคยส่งเสียขาดการติดต่อจนสังคมประณามพ่อน้องเตยเสียแบบสาดเสียเทเสียแถมยังถูกกล่าวหาว่าพอมีเงินบริจาคมาจำนวนมากกลับมาแสดงตัวเพื่อหวังในเงินบริจาคหรือเปล่า ล่าสุดได้เดินทางไปพบกับนายศักดิ์สยามอายุ สามสิบสี่ ปีพ่อน้องเตยยังอยู่บ้านพักอยู่ในตอปลวกแดงอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยอง นายศักดิ์ศักดิ์สยามกล่าวว่าขอให้ยานองค์เตยอย่าให้ข่าวเกินความเป็นจริงให้ชาวบ้านมาด่าตนตนไม่เคยทิ้งลูกไม่เคยขาดการติดต่อและที่สำคัญยังไม่ได้เลิกรากับแม่น้องเตยทุกวันนี้ยังอยู่ด้วยกันข้าวของต่างๆที่ส่งไปให้อยู่ตลอดทั้งนมรองเท้าจักรยานธรรมย่าไม่บอกสื่อไปบ้างไปพูดได้อย่างไรว่าไม่เคยส่งเลยขาดการติดต่อไปเลย ส่วนที่เอาน้องเตยมาทิ้งไว้ตั้งแต่เกิดได้แปดวันก็ไม่จริง น้องเตยเกิดอยู่ที่กรุงเทพตนเองก็เลี้ยงดูแลลูกอยู่ที่บางบอนจนน้องได้หกเดือนได้ไปรับย่ามาช่วยดูแลน้องกระทั่งเดือนเมษายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ด้วยปัญหาหลายอย่างจึงนำน้องเตยไปฝากย่าเลี้ยง ส่วนเงินนั้นตนยอมรับว่าไม่เคยส่งมาตั้งแต่โควิดแต่ถึงไม่เคยส่งเงินแต่ของใช้นมสิ่งที่น้องเตยต้องการหาซื้อส่งไปให้ตลอดไม่เคยขาด ส่วนมีข่าวช่องหนึ่งเสนอไปว่าตนรู้จักครูอุ้มเป็นการส่วนตัวก็ไม่จริงเพิ่งมารู้จักตอนเป็นข่าวนี่แหละและที่สำคัญตนลางานกลับบ้านบ่อยจนถูกที่ทำงานตำหนิ เมื่อช่วงวันเลือกตั้งที่ผ่านมา สิบสาม พคก็กลับไปหาน้องเตยมีการถ่ายรูปกับน้องเตยด้วยช่วงปีที่ผ่านมายังไปรับน้องเตยมาเที่ยวทะเลที่ระยองมีคลิปเป็นหลักฐานน้องเตยเล่นน้ำทะเลด้วยแล้วย่าจะมาว่าขาดการติดต่อทิ้งน้องเตยได้อย่างไร ส่วนประเด็นที่ว่าตนเองออกมาแสดงตัวเพราะเห็นแก่เงินบริจาคก็ไม่เป็นความจริงเรื่องเงินบริจาคตนเองไม่ยุ่งอยู่แล้วให้ย่าจัดการเองที่ต้องออกมาแสดงตัวเพราะขอให้ไปดูในคอมเมนต์ต่างๆว่าด่าว่าตนอย่างไรบ้างตนเองแค่เพียงขอความเป็นธรรมแสดงหลักฐานว่าไม่ได้ทิ้งน้องเตยและไม่เคยขาดการติดต่อแค่นั้น นายศักดิ์สยามยังได้มอบหลักฐานการส่งของหลังฐานคลิปที่ถ่ายไว้ขณะไปรับน้องเตยมาเที่ยวทะเลที่ระยองเป็นหลักฐานให้ผู้สื่อข่าวว่าด้วยเมื่อปรากฏหลักฐานเช่นนี้ก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับพ่อน้องเตยที่ถูกสังคมโจมตีอย่างหนักว่าทิ้งลูกขาดการติดต่อแถมยังถูกกล่าวหาว่าที่มาแสดงตัวเพื่อหวังเงินบริจาค